อันนี้เป็นตู้เชื่อมที่เอามา โมเพื่อเป็น ที่ชาร์จแบต เดี๋ยวดูหน้าตากันก่อน ก็เป็นเคนโตรุ่น เค ที บี เอ อาร์ ซี สี่ห้าหนึ่ง มีวอลลุ่มสองตัว เดี๋ยวดูข้างในกันทำอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นแบบที่สามารถ ควบคุม ควบคุมโวลต์ ควบคุมแรงดันได้ โดย เข้าไปแก้ไข ที่ตัว ตัวที่ผลิต ผลิตไอตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะ สามสามห้าสองห้า ก็มีอะไรบ้าง ก็มีวอลลุ่มทดรอบ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนตัวนี้มันมันเสีย แล้วก็มีหน้าจอที่เป็นบอกโวลต์บอกแอมป์ ก็ ใช้ตัวเป็นแบบ ขาวัดแบบนี้นะ ยังไม่ได้ใช้อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบเหมือน ตัวทรานซิสเตอร์
ไม่ได้ใส่เสื้อค่ะไม่ได้ใส่เครื่องในใส่แค่หมูบดหมูสับ
ก็เดี๋ยววงจรเดี๋ยวจะ เขียนให้ดูว่ามันเป็นยังไง ก็ให้ดูคร่าวๆ ก็ ประมาณนี้ จุดปรับแต่งมันมีอยู่สองจุดนะ ตอนนี้ลองทำเล่นๆดูก่อน ยังไม่ได้ต่อเข้ากับตัว Arduino ยังยังไม่มีเวลาเขียนโปรแกรมให้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน